วันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไป จงใช้ชีวิตให้น่าจดจำ ชีวิตนั้นเปรียบเสมือนการเดินทางที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เราทุกคนล้วนรู้ดีว่าวันหนึ่งเราจะต้องจากโลกใบนี้ไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่นั้น เราใช้มันอย่างคุ้มค่าและมีความหมายเพียงใด ความตายคือความจริงที่เราต้องยอมรับ ความตายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิต ไม่มีใครนั้นสามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่แทนที่จะมองว่าความตายนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัว เราควรมองว่ามันเป็นสิ่งที่เตือนใจให้เราใช้ชีวิตให้มีคุณค่าในทุกๆวัน เพราะไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร การตระหนักถึงความจริงข้อนี้จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและให้ความสำคัญกับชีวิตอย่างแท้จริง เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าวันพรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาไหม บางทีวันนี้เราอาจจะนอนหลับไปและไม่ตื่นขึ้นมาเลยก็ได้ การสร้างความหมายให้กับชีวิต หนึ่ง สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า คุณจงใช้ระยะเวลาให้กับคนในครอบครัว คนที่คุณรัก เพื่อนพ้อง และสร้างมิตรไมตรีที่แท้จริง แบ่งปันความรักและความเมตตาให้กับผู้อื่น รู้จักให้อภัยและปล่อยวาง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเกิดขึ้นและก็ดับไป สอง ทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำ ค้นหาความหลงใหลและความฝันของตนเอง ทำมันให้เต็มที่ อย่ากลัวว่าจะทำไม่สำเร็จ เพราะคนเรานั้นมีเวลาน้อยเพียงใด ก็ไม่สามารถทำให้ล้มเหลวได้ทั้งหมด คนเรานั้นมีชีวิตน้อยมากที่จะยอมแพ้ให้กับความล้มเหลว กล้าที่จะฝันและกล้าที่จะทำตามความฝัน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ แบ่งปันความรู้และความเข้าใจให้กับผู้อื่น สาม สร้างผลงานที่เป็นประโยชน์ ทำงานด้วยความตั้งใจและซื่อสัตย์ ทำงานที่ส่งผลดีต่อสังคม พัฒนาสังคม การใช้ชีวิตให้น่าจดจำ หนึ่ง ใช้ชีวิตในปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน ไม่หมกมุ่นกับอดีต หรือกังวลกับอนาคตมากเกินไป ชื่นชมความสวยงามของสิ่งรอบตัว มีความกตัญญูต่อสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต การใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนั้น ตัวอย่างเช่น ตอนคุณกินข้าว คุณลองไม่เล่นมือถือดูสิครับ สมมุติถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้ว และคุณจับมือถือ สักวันหนึ่ง คุณลองไม่เล่นมือถือสักห้าชั่วโมงดูสิครับ พอคุณตื่นเช้ามา และคุณเดินไปข้างนอก ไปออกกำลังกาย ไปชื่นชมความเงียบสงบ หรือไปทำงานกับสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคุณในอนาคต สอง กล้าที่จะเสี่ยงและกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ออกจากพื้นที่คอมฟอร์ตโซน เรียนรู้จากความผิดพลาด สร้างประสบการณ์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น สาม มีเป้าหมายและความฝัน ตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย วางแผนและลงมือทำอย่างจริงจัง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค การทิ้งร่องรอยที่สวยงาม การใช้ชีวิตให้น่าจดจำ ไม่ได้หมายความว่าการทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไป บางครั้งเพียงแค่การทำความดีเล็กๆน้อยๆ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการเป็นกำลังใจให้กับคนรอบข้าง ก็สามารถสร้างความทรงจำที่ดี และมีคุณค่าได้ สิ่งสำคัญคือการทำให้ตนเองมีตัวตน และเรานั้นจะต้องสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม บทส่งท้าย มรดกแห่งชีวิต เมื่อถึงวันที่เรานี้ต้องจากโลกใบนี้ไป สิ่งที่ยังคงอยู่นั้นคือความทรงจำและผลของการกระทำที่เราได้ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ ขอให้เราใช้ชีวิตวันนี้ ทุกวันนี้ มีชีวิตอยู่ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สร้างความสุขให้กับตนเอง และผู้อื่น ทำให้การมีชีวิตอยู่ของเรามีความหมายอย่างแท้จริง เพราะในท้ายที่สุดไม่ใช่จำนวนปีที่เราอยู่บนโลกใบนี้ที่สำคัญ แต่เป็นคุณค่าความหมายที่เราได้สร้างขึ้นในช่วงเวลาแห่งชีวิตของเราต่างหาก ที่จะทำให้ชีวิตของเราเป็นที่น่าจดจำและมีคุณค่าอย่างแท้จริง คนเรานั้นเมื่อเกิดมาอายุก็สั้นลงทุกที จงใช้ชีวิตกับคนที่เรารัก ใช้ชีวิตกับครอบครัว ทำตามความฝันของคุณ ทำตามความฝัน ทำตามเสียงหัวใจของตนเอง ทำตามความต้องการของตนเอง ชีวิตของมนุษย์นั้นแสนสั้น มันยาก มันยากมาก ที่คุณนั้นจะใช้ช่วงเวลาชีวิตอันแสนสั้นของคุณอยู่กับความล้มเหลว จงอย่ายึดติดกับความล้มเหลว จงมุ่งไปข้างหน้าเพื่อความฝันที่แท้จริง